สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตพลังงานของทั้ง 12 ราศีนะคะ ในเดือนธันวาคม โอ้ เผลอแป๊บเดียวเนาะ เดือนธันวาแล้วไวมากๆเลย 1 ปี เพราะฉะนั้นเลยเราก็อยู่ด้วยกันตรงนี้มาครบ 1 ปีกับอีก ปีกับอีก 5 เดือน จริงๆก็น่าจะเป็นปีกับอีก 4 เดือน เพราะว่ารวมเดือนนี้ด้วยเนาะ ดังนั้นเลยนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ เราก็จะเป็นคนที่อ่านไพ่ไม่เอาใจใคร ดังนั้นไพ่ออกมาแบบไหนก็ไปตามนั้นเลย ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีจะได้ หาวิธีการแก้ไขหรือป้องกันได้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเลยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจสนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาให้จนจบด้วยนะคะ เราก็จะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับราศีต่างๆของเราก็จะเป็นแบบตะวันตกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทราบว่าถ้าคุณเกิดวันนี้เดือนนี้ราศีของคุณตามตะวันตกเป็นแบบไหน เช็ครายละเอียดที่ใต้คลิปนะคะ ลงไว้ให้หมดแล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็คลิปนี้จะดูได้ทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆก็ตามแต่ที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดของคุณเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงแม้เราจะเขียนว่าประจำเดือนนู่นนี่นั่นอะไรก็จริงแต่ อันนี้เอาไปตามที่คุณเห็นหัวข้อเลยถ้าคุณรู้สึกเฮ้ยมันน่าจะเป็นดวงเราหรือเปล่าเราเข้ามาดูสมมุติว่าอาจจะเป็นของเดือนเมษาแล้วคุณเข้ามาดูธันวา ก็ยังเป็นของคุณได้อยู่ถ้าเรื่องราวมันตรงกันเนาะเพราะว่ามันคือการอ่านแบบ general reading พลังงานรวมดังนั้นเลย มันจะให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามแบบของทุกคนคงจะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ว่า ของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานโดยรวมๆเนาะ ค่ะ ราศีที่ 10 มาที่เราทำนะคะ คลิปในวันนี้ ราศี Cancer กรกฎมาดูซิว่าการงานการเงินของกรกฎจะไปในทิศทางใดบ้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตความรักกันทีหลังนะคะ การงานการเงินของกรกฎเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้หมดเลยกรกฎ Sun Moon Rising นะคะ ได้หมด มาดูซิ อันแรกนะจ๊ะ Ten of Wands Upright ว้าว ปัญหาภาระต่างๆที่หนักอึ้งแลดูว่ากำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ อุ้ยเดี๋ยวนะตกใจ แมวเราโผล่มาจากใต้โต๊ะ ตกใจหมดเลย แมวก็เป็นแมวกรกฎด้วยนะคะ เหมือนคุณเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้กรกฎเหมือนกัน สงสัยแมวอยากดวงดี แล้วก็ Five of Pentacles Reverse ว้าว เย้ ความขาดแคลนต่างๆ จะเริ่มลดลง จะเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ อ้าว Death Upright การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ Five of Wands Upright ดูซิจะมีการเปลี่ยนอะไรบ้าง King of Cups Reverse The Sun Reverse โอ้กรกฎจ๋า ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีเนาะจะบอกว่าเราทำมาอันเนี้ยราศีที่10ราศีอารมณ์หงุดหงิดทุกราศีเลยตอนเนี้ยใช่ไหมอ่ะ The Lovers Reverse นะคะ โอ้ Seven of Pentacles Reverse Ace of Wands Reverse จ้ากรกฎอย่าเร่งตัวเองเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณมาถูกทางและเพียงแต่คุณยังมีความขัดแย้งในหัวสมองคุณอยู่สืบเนื่องจากคลิปของเดือนที่แล้วเนาะที่เราบอกว่ากรกฎคุณอย่าปกป้องตัวเองมากไป ทีนี้เราเข้าใจนะว่าเกิดจากอะไรมนุษย์ทุกคนเป็นหมดค่ะเราก็เป็นแต่บางทีการที่เราปกป้องตัวเองมากไปมันทำให้เราเสียโอกาสหลายๆอย่าง และพอมาถึงจุดนี้เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองเริ่มมีความขัดแย้งในตัวเองแล้วว่าคุณจะเอายังไงดีกับตัวคุณ ระหว่างคุณจะลองเชื่อใจคนอื่นอีกครั้งหนึ่งในการทำงานในการหาเงินการจะร่วมทุนทำอะไรต่างๆมากมายนั่นแหละ แต่คราวนี้เราจะบอกคุณว่าเชื่อเซนส์พอเซนส์คุณมาถูกทางแล้วว่า คุณจะถูกเขาเอาเปรียบจริงๆเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะคะ ถ้ามีใครมาชักชวนให้เริ่มต้นลงทุนทำอะไรอย่าทำถ้าใจคุณจิตคุณมันบอกคุณว่ามันสั่งคุณออกมาทางสมองว่าเฮ้ย เท่าที่ดูแล้วมันไม่ได้สร้าง passion ให้เราแต่มันทำให้เราเกิดความขัดแย้งแบบ Five of Wands มากกว่าอย่าทำเพราะ sense มาถูกทางดังนั้นอย่างที่คราวที่แล้วเราบอกปกป้องตัวเองเกินไปอ่ะอันนั้นโอเคผ่านไปทีนี้มาณจุดนี้คุณไม่ได้ปกป้องตัวเองมากไปละแต่คุณอยู่ในจุดที่อารมณ์คุณ จิตคุณมันมา balance กันพอดีแล้วมันมาบอกกับคุณว่าเฮ้ยกรกฎแกโดนมาเยอะแล้วนะโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นมาเพราะฉะนั้น มันถึงจุดที่จะต้องผ่อนคลายตัวเองโดยการที่ไม่ต้องสร้างกำแพงกับทุกคนแต่ พยายามใช้ความรู้สึก และความคิดร่วมกันในการตัดสินบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาว่ามันจะเชื่อได้ไหม แต่เอาจริงๆนะเราจะบอกคนธาตุน้ำเนาะเราก็เป็นคนธาตุน้ำเหมือนกัน คนธาตุน้ำส่วนใหญ่มี sense มี sense มากกว่าทุกราศีอ่ะจะเป็นมีนกรกฎพิจิกมี sense หมดเลยทั้ง3ราศี sense แรงด้วยความที่เราเป็นคนธาตุน้ำดังนั้นเวลาที่เรามองใครสักคนหนึ่งหรือมองอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะมองมันค่อนข้างลึกซึ้งกว่าคนทั่วๆไป อย่างคนทั่วๆไปเขาจะมองแค่ฉาบฉวยแต่พอมาเป็นกรกฎมาเป็นมีนมาเป็นพิจิกปุ๊บ เราจะมองไปถึงต้นตอของสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ถึงเป็นแบบนี้มันมาจากอะไรอะไรแบบไหนยังไงแบบไหน เพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่บอกคุณเลยว่า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขที่จะทำคุณอย่าทำเพราะคุณมาถูกทางแล้วที่เราจะต้องบอกอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณที่ทำให้ชีวิตของคุณไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น อยู่ในจุดที่มันสูงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณจะไปอยู่ตรงนั้น คุณอย่าขัดแย้งกับตัวเองในรูปแบบที่ว่า แต่เขาก็เคยดีกับเรานะ วงเล็บ ตอนที่ไม่ดีเยอะกว่าตอนดี เพราะฉะนั้นให้มองภาพรวมว่าถ้าเราเอามาชั่งน้ำหนักกันระหว่างข้างนี้ความดี ข้างนี้ความเลวที่เขาทำกับเรา ถ้าความเร็วมันโดดต่ำลงแบบนี้คือมันหนักนึกออกปะมันหนักมันจมลงไปอย่างเงี้ยให้คุณเลือกไปไม่ใช่เลือกข้างที่ดีนะเลือกเดินจากไป ไม่ต้องหันหลังกลับไปอีกเพราะว่า ไพ่เขาบอกว่าไอ้ความใจดีที่มันมีอยู่ในใจคุณน่ะถามว่าเจ็บแล้วจำไหมมันก็จำในช่วงเวลาที่มันเจ็บ แต่พอหายเจ็บปุ๊บเขาเข้ามาใหม่เขามาพูดดีใหม่ คุณก็ไปช่วยเหลือเขาอีก แล้วคุณก็ไปทำเกินหน้าที่ตัวเองเราก็เหนื่อยซ้ำซากอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เลยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ใครๆรอบๆตัวคุณจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ และคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเอามาเข้ามาเพื่ออะไร ดังนั้น อาจจะมีใครบางคนที่ดูเหมือน ไม่ได้ดีกับคุณมากนัก แต่จะกลายเป็นว่าเขาไม่เอาเปรียบคุณเลยนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นอย่าลืมนะคะ อย่างที่ไพ่บอกให้เอาใจกับหัวสมองมารวมกันปุ๊บ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนว่าคุณควรจะเอายังไงต่อไปดี เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าคุณก้าวข้ามไอ้ความขัดแย้งในหัวคุณไปได้นะ สบายเลย เพราะว่าไอ้การเงินการงานที่มันขาดแคลนที่ผ่านมาที่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณมีความสุขกับมันนะมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นมันไม่ใช่เป็นเพราะดวงนะ แต่มันเป็นเพราะคุณรู้แล้วล่ะ ว่าคุณจะดีลกับปัญหาต่างๆยังไง คุณจะรับมือกับคนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเลยตอนนี้ เลิกทะเลาะกับตัวเอง ไปสร้าง balance ให้ตัวเองก่อน เอาใจกับสมองมารวมพลังกันปุ๊บ พอมันเกิดพลังปุ๊บ มันจะมีเหตุและผลและความรู้สึกดีๆร่วมด้วย พอมันมารวมตัวกันทุกอย่างมันจะสงบสุขเองเนาะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่า The World ดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันยังไม่ได้เริ่มต้น และก็ยังไม่ได้จบอะไรชัดเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้เลย ถ้าคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างใหม่ๆ หรือแม้แต่กระทั่งหางาน ไพ่บอกว่าให้มันข้ามปีนี้ไปซะก่อน ค่อยเริ่มต้น แต่ระหว่างนี้คิดได้วางแผนได้แต่อย่าเพิ่งทำ ให้ไปทำหลังปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ มีอะไรมาอีกเงินมาค่ะ เงิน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 ทั้งนั้นเลย ดังนั้น พลังงานดีมาก อาจจะไม่ถึงขั้นเป็น The King แต่อย่าลืมว่า Queen ก็ไม่ได้น้อยหน้านะ เงินก็เยอะเหมือนกันฐานะก็โอเค ดีกว่าเป็นเพจถูกไหมเอ่ย อันนี้ได้ตั้งเป็น Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ แต่พลังงานเป็นราชินี ไม่ได้เป็นพลังงานคิงก็ไม่ได้หมายความว่าเงินน้อยกว่าเขา แต่หมายความว่าตัวคุณเองอะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ด้วยความเป็นคนธาตุน้ำเราจะมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวเราสูงอยู่แล้ว ดังนั้นความเป็น feminine มากกว่าความเป็น masculine ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ต่อให้คุณเงินเยอะเงินน้อยคุณก็ใจดีเหมือนเดิม <laughs> ดังนั้นอย่างที่ไพ่บอกมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่าใจดีซ้ำซากกับคนที่แทงเราซ้ำๆเนาะ มาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่าว่าจะไปใจดีซ้ำซากอีกไหม เราเห็นกรกฎเลยหลายคนเป็นอย่างนี้คู่กรณีเราก็กรกฎค่ะ หลายคนด้วย <laughs> ต้องย้ำว่าหลายคนไม่ใช่คนเดียว เอาเป็นว่าใครเข้ามาก็กรกฎหมดเลย ไม่รู้ทำไมดึงดูดแต่ผู้ชายกรกฎ แม้กระทั่งพ่อเราพี่ชายคนโตเราก็กรกฎ แมวเรา3ตัวกรกฎทั้ง3เลย แปลกดีมา โอ้แต่ว่า อุ๊บ เดี๋ยวนะคะ ขอเก็บไพ่แป๊บ มาต่อกันค่ะกรกฎแต่เมื่อกี้เราจะบอกว่า แต่ตำราของกรีกโรมันเขาบอกว่า ราศีกรกฎผู้ชายกับราศีพิจิกผู้หญิงเป็นของคู่กัน เหมือนเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์สร้างมาตั้งแต่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าว่างั้น <laughs> ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆ ชีวิตเราผู้ชายสมมุติเข้ามา10คนเนาะ9คนจะเป็นกรกฎแปลกมาก อ่ะดู Ten of Cups Reverse Two of Swords Upright จริงๆ ปกติเราจะไม่เก็บไพ่ที่ร่วงนะคะ แต่เมื่อกี้มันร่วงลงไปครึ่งสำรับเลยก็ต้องเก็บเนาะ อ่ะ มีอะไรเพิ่มมา Page of Wands Upright Nine of Pentacles Upright คนคนนี้ดูไม่ค่อยรีบร้อนกับชีวิตนะคะ คู่กรณีคุณดูชิลๆ ดูผลุบเข้าผลุบออกมาจีบแล้วก็หาย <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้อะไรจ๊ะเนี่ย The Hierophant Upright The Moon Upright ดีลอยู่กับคนราศีที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันไหม ทรงพิจิกพิจิกเนี่ย <laughs> เป็นแบบนี้ผุบเข้าผุบออกนี่อะ พิจิกมีนกรกฎได้หมด แล้วก็ Five of Cups Upright แหมแลดูเหมือนจะใช่นะคุณ พอดูน้ำเยอะเยอะเนี่ย โอ้ Seven of Cups Upright แล้วก็ Ace of Wands Reverse ค่ะ อันนี้อย่าลืมไปสลับสับเปลี่ยนเนาะคนที่มาส่องแล้วก็ Temperance Reverse คุณจ๋าจริงๆแล้วคนคนนี้นะเป็นคนประเภทที่ว่า บางทีก็ไม่รีบเลยทักมาหายไปเดี๋ยวค่อยคุยกับกรกฎก็แล้วกันตอนนี้ไม่ค่อยรีบกับชีวิตอยากทำนั่นทำนี่ทำโน่นอะไรก็ว่าไปจ้าหายสาบสูญทีนี้พอกลับเข้ามาปุ๊บก็มาจีบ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 แล้วก็เวลาต้องการสิ่งใดก็อยากจะได้สิ่งนั้นณบัดนั้นเลยดังนั้นคนคนนี้จะค่อนข้างคบยากนิดหนึ่งแต่ถามว่าไว้ใจได้ไหมก็ เอาตรงๆนะยังก็ไม่ค่อยไว้ใจยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะเท่าที่ดูอย่างที่บอกแหละยังไม่ได้รีบและดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีความพร้อมที่จะมีครอบครัว หรือจะมีความรักที่มันจริงจังขนาดนั้น และที่สำคัญปัญหาก็คือ คนคนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนั่นนะคะปัญหาเลย ชีวิตเขายังเต็มไปด้วยโลกแฟนตาซียังคิดนั่นทำนี่ไปนู่น งอแงอะไรของเขาอยู่แต่ลึกๆในใจนะเขาก็เหมือนคนปกติทั่วไป ก็ยังอยากได้ความรักที่ดีแต่เป็นความรักที่ฉันครอบครองเธอนะจ๊ะแต่ฉันไม่ให้เธอมาครอบครองฉันนึกออกไหมเขาอยากครอบครองคุณแต่เขาไม่อยากให้คุณครอบครองเขา อันนี้เอาตรงๆป่ะ แหมก็ไม่ได้เอาตัวเองมาขายเนาะเพราะเราก็เพิ่งว่าพูดไปเมื่อกี้ขายตัวเองไปเมื่อกี้ว่าคู่กรณีเรากรกฎหลายคนด้วย โอ้เราเป็นแบบนี้เลยพลังงานเรา <laughs> อาจจะมีกรกฎคนใดคนหนึ่งมาดูไพ่ที่เราอ่าน แล้วก็คงคิดก็แกนั่นแหละเป็นเจ้าของพลังงานมันถึงเป็นแบบนี้จริงๆคืออยากมีความรักที่ดีแต่ถามว่าพร้อมไหมไม่ เอาจริงๆนะคุณคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อาจจะไม่ได้คุยกับใครเลยอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยแต่เป็นคนนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรณตอนนี้แต่ถ้าณอนาคตรู้อยู่โอ้ความรักที่ดีมันดีแต่เราไม่อยากให้เขามาครอบครองเราแต่เราอยากให้เขาอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็รอเราเสมอไป ซึ่งมันเป็นพลังงานที่เห็นแก่ตัวมากแล้วทำอะไรช้ามาก ดังนั้นเลยกรกฎจ๋าเราจะแนะนำแบบตรงๆไปตรงๆมาเลยถ้าคุณดีลอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เราบอกว่า พลังงานชีวิตเหมือนเราแบบไม่รีบอยู่คนเดียวก็มีความสุขสูญเสียอิสรภาพไม่ได้จะต้องไปทำนั่นไปทำนี่ไปทำโน่นถามว่าเจ้าชู้ไหมก็ไม่ แต่คุยหลายคนไหมก็บางทีบางทีไม่ใช่ตลอด ดังนั้นอย่ารอค่ะคนประเภทนี้ยากที่จะลงหลักปักฐานเพราะเขาจะมีนู่นมีนี่ให้เขาทำไปเรื่อย นึกออกไหมเอ่ย แล้วเขาก็จินตนาการไปเรื่อยแล้วคนประเภทนี้เขาจะเป็นนิสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เขาไม่ชอบดราม่าดังนั้นทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรกับคุณเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนั่นมันเป็นเพราะว่า เขามีความรู้สึกว่าบางทีการที่มีคุณอยู่ในโลกจินตนาการนั่งแฟนตาซีเรื่องนู้นเรื่องนี้ fantasizing เรื่องคุณ มันมีความสุขมากกว่าการไปเดทกับคุณแล้วมีดราม่านึกออกไหมเอ่ย อันนี้เราต้องขออนุญาตทุกคนเลยนะคะ ถ้ารำคาญไม่เป็นไร แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่ามันคือประโยชน์สำหรับคุณ เพราะเราถ่ายทอดจากนิสัยอันเลวร้ายของเราให้คุณฟังเลยว่า เราเพิ่งไปโพสต์ใน Facebook ตามพลังงานนี้เลย บางครั้งนะ การมีใครสักคนที่เราชอบ แล้วเราได้เข้ามา ไปเที่ยวกันมันสนุกนะ ไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมีจุดหนึ่งนึกออกปะที่พอคนเราเริ่มพัฒนาความรู้สึกให้กันปุ๊บมันก็จะมีความหึงหวง ความงอแง ความนู่นความนี่ความนั่นความสารพัดสิ่ง แล้วไอ้ประเภทนิสัยที่ชอบรักอิสระแบบเนี้ย พอมาเจออะไรแบบนี้ปุ๊บเขาจะรู้สึกเหมือนเขาถูกขังไว้ในจุดจุดหนึ่งนึกออกปะซึ่งจริงๆคุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันเป็นความรู้สึกที่คุณส่งให้เขา แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะอยู่ในบ่วง เขาจะต้องวิ่งหนีไป ทีนี้พอวิ่งหนีไปปุ๊บมันทำให้เขาเข้าออกเข้าออกชีวิตของคุณนึกออกไหมเอ่ยไอ้ถามว่าเข้าออกเขาอยากจะวิ่งไหมไม่ แต่เขาเป็นประเภทที่ว่า เขาไม่สามารถรับพลังงานความรู้สึกที่มันจริง ๆ จังๆ และรวดเร็วแล้วก็เยอะแบบ intense มากๆได้ในเวลาเดียว แต่ข้อเสียคืออะไรรู้หรือเปล่า ไม่ชอบดราม่าแต่ชอบสร้างดราม่าให้ โดยการที่หายไปไม่บอกไม่กล่าว เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ intense ความรู้สึก intense โอ้ไม่ไหวแล้วซีเรียสต้องไปก่อนเลย มันรุนแรงเกินไป มันหนักไปสำหรับเราเราต้องหลบไปรักษาตัวเองก่อน แต่เวลาที่เขากลับมาอย่างที่เราบอก รอไม่เป็น รอไม่ได้เอาจิตใจตัวเอง intense มาเลย คืออยากได้มากสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่า intense คืออะไรนะคะ คือมันรุนแรง มันเข้มข้น มันหนักหน่วง มันเวอร์วังอลังการ มันเยอะไปหมดนั่นแหละ ดังนั้นเลย นี่คือข้อเสียของเขา แล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวด้วยนะคะทำได้ทุกอย่าง แต่คนอื่นห้ามทำเหมือนเรานะ ประมาณนั้น เป็นคนที่ไม่ควรจะใช้ชีวิตร่วมด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะไพ่บอกกรกฎคิดดีๆ ถ้าจะไปต่อคนคนนี้ คนคนนี้เหมือนเป็น The Moon ตลอดเวลา เหมือนเป็นอะไรที่อึมครึมอึมครึมแล้วคุณคาดเดาไม่ได้เลย บางทีก็เหมือนผีโผล่เข้ามาในฝันคุณทั้งๆที่คุณไม่อยากจะนึกถึง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะ move on จากเขาเขาจะเหมือนเป็นผีค่ะ เหมือนเขารู้ว่าคุณจะไปเขาก็จะโผล่มาในฝันบ้าง โพสอะไรต่างๆ นานาสื่อถึงคุณบ้าง ดังนั้นถ้าเขาเป็นคนที่โพสอะไรบ้าบอคอแตก แล้วอยู่ๆวันหนึ่งโพสอะไรแปลกๆขึ้นมา อันนี้ก็แอบมั่นใจได้หน่อยนึงว่า อาจจะหมายถึงคุณนะคะอ่ะอย่างเช่น ไม่ได้คุยกันมาหลายวันคิดถึงจังเลยจุ๊บๆอาจจะหมายถึงคุณอันนี้ แต่ไม่ทำตรงๆเพราะอะไรรู้ไหม ถามว่าเล่นเกมไหม ไม่ได้เล่นเกม แต่มันคือสันดานเป็นเองโดยธรรมชาติเป็นคนแบบนี้เอง ไม่อยากเข้ามาคุยเพราะมัน intense ต้องเลยอยู่ห่างๆ บางทีก็อาจแอบดูstory คุณ อาจจะกดไลค์คุณ แต่พอคุยส่วนตัวคุณทักไปอ่านแต่ไม่ตอบ นั่นแหละนิสัยจะประมาณนี้นะคะ อู้ <laughs> ถอนหายใจ เหนื่อย คุณขาคบกับคนแบบนี้มันเหนื่อยจริง ๆ นะ ขนาดพ่อแม่พี่น้องเราอยู่บ้านเดียวกันเขายังบอกเลยว่าเราเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วโคตรเสียพลังงานเอาจริง ๆ ถามว่าเป็นคนพลังงานบวกเยอะไหมเยอะเพราะเป็นคนสนุกสนาน happy แล้วก็ไม่ได้อคติกับใครแต่ ไม่เหมาะที่จะเอามาเป็นแฟนเอาตรงๆอันนี้คือขายตัวเองเลยเพราะพลังงานเหมือนกันเป็นเพื่อนดีกว่าถ้าเป็นแฟนพังอย่างเดียวเพราะมันจะเป็นประเภทที่แบบเฮ้ยความรู้สึกมาต้องวิ่งหนีวิ่งหนีความรู้สึกไปก่อน จะเป็นประมาณนี้เอามาเดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ภาวนาขอให้ ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะเจอคนแบบเรานี่เหนื่อยเหนื่อยที่เรามาทำคลิปส่วนหนึ่งก็เพราะเราเป็นคนแปลกประหลาดด้วย ก่อนหน้านี้เราก็จะให้คำแนะนำเพื่อนฝูงทุกคนรอบตัวประสบความสำเร็จความรักหมดเลย เราเลยคิดว่าบางทีหน้าที่เราอาจจะเหมาะกับการมาแนะนำคนอื่นแบบนี้ก็ได้เนาะ ใช่ไหมด้วยความที่เกิดมาเป็นคนแปลกๆไงมา โอ้ <laughs> นี่แหละถึงวิ่งหนีความรู้สึกตัวเองเขาบอกว่าเขารักคุณ รักคุณมากกว่าที่เขาจะมาพูดให้คุณฟังอีกว่ามันรักแบบไหนเพราะคนคนนี้ขี้ขลาดกลัวความรู้สึกตัวเองเลยต้องวิ่งหนีไปก่อนแค่นั้นแหละอาจจะทำเหมือนไม่สนใจแต่ข้างในนี่ร้อนรุ่มนะคะ เราก็เป็นอย่างนั้นขี้หึงด้วยนี่นี่เล่นกับความรู้สึกคุณเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราบอกจูบูจูบูคิดถึงนะจ๊ะไม่ได้คุยกันนานเป็นประมาณนั้นแต่จะเข้ามาคุยไหมไม่ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแล้วมึงจะมาเล่นกับความรู้สึกกูเพื่อนึกออกปะ เราก็ inner แรงมากเลยพอพลังงานเป็นเหมือนตัวเองนี่โอ้อะเขาบอกบางทีเขานึกถึงคุณก็น้ำตาไหลตาเปียกๆประมาณว่าโอ้เสียดายจังเลยเราไม่น่าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ออกไปแต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมันเกิดขึ้นไปละเดี๋ยวทำใหม่นี่จะวนมาเป็นแบบนี้ให้ระวังด้วยเนาะ <laughs> แปลก อ้าวแล้วก็มีอะไรคะโอ้นี่แหละเขาถึงได้วิ่งหนีความรู้สึกเพราะว่าเวลารักใครรักเวอร์วังที่เราบอกไงว่าเขาเป็นคน intense มากๆพลังงานเหมือนราศีธาตุน้ำทั่วไปแหละ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นราศีธาตุน้ำนะคะอาจจะมีธาตุน้ำตรงใดตรงหนึ่งในชาร์ตเกิดเขาเนาะดังนั้นคนคนนี้ที่เขางึ้งๆง่างๆอยู่แบบนี้ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรจริงๆจังเพราะว่าที่ผ่านมาเคยเจ็บมาก่อนเราไม่อยากเจ็บซ้ำซ้อน อ้าว เขาไม่อยู่รักคุณหรอกค่ะ มา เอาเป็นว่าเราก็ค่อนข้างเข้าใจความรู้สึกเขานะแต่ว่าก็เข้าใจด้วยว่าการที่คุณจะได้ดีลอยู่ใครสักคนหนึ่งเป็นแบบนี้โอ้โหเหนื่อยจริงๆเลย ไปวิ่ง100 เมตรยังไม่เหนื่อยเท่ามานั่งดีลความรู้สึกของคนคนนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเลยนะคะกรกฎวันนี้ก็จะประมาณนี้ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะ เอาไปอัดในสมองคุณแล้วทำให้คุณประสาทเสียจากคำพูดของเราดังนั้นเอาแค่ง่ายๆสั้นๆย่อๆไม่ต้องเยอะมากเนาะโอเคนะคะรักกันชอบกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะอัปเดตอะไรอย่าลืมดูกันด้วยเนาะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันเดือนหน้าคลิปต่อไปบ๊ายบาย